พวกเขาได้พบกับร่องรอยต้นไม้ขนาดมหึมาที่ล้มระเนระนาดราวกับมีบางสิ่งมีพลังมหาศาลเพิ่งผ่านไป มันคือร่องรอยของไอ้กุดพญาสัตว์กินคนที่ฆ่าชีวิตผู้คนนับสิบ เสียงคำรามก้องดังขึ้นและแล้วตำนานก็ปรากฏกายต่อหน้าไอ้กุดเสือลายพาดกรในตำนานมันไม่ได้มาแค่เผชิญหน้าแต่มาพร้อมกับความโกรธแค้นที่พร้อมจะทำลายทุกอย่าง ไอ้กุดพุ่งเข้าจู่โจมด้วยความเร็วเหนือความคาดหมาย การโจมตีของไอ้กุดรุนแรงจนแม้แต่แงซายและดารินยังต้องเข้ามาช่วยหยุดยั้งพลังจากปืนและพลังเวทถูกปลดปล่อยออกมาพร้อมกันเพื่อยับยั้งการโจมตีของมัน แต่นั่นก็ทำได้แค่ถ่วงเวลา จากนี้ไอ้กุดมันคือภัยคุกคามที่ไม่อาจมองข้ามได้ พวกเขาจะเดินทางต่อไปได้อย่างไรเมื่อรู้ว่ามีพญาสัตว์เช่นนี้รออยู่ข้างหน้าติดตามได้ใน อี พี หน้าครับ